สว่านไขควงกระแทกไร้สาย Dong Cheng นะครับ ตัวนี้ 20 โวลต์ รุ่น DCPL208 แรงบิดสูงสุด 208 นิวตันเมตร มีระบบไขควงซอฟต์สตาร์ทนะครับ เพื่อความแม่นยำในการใช้งานนะครับ สามารถปรับความเร็วได้ 3 ระดับเลย เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ ขนาดตัวเครื่องกระทัดรัดนะครับ 107 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ มีระบบกระแทกในตัวนะครับ ช่วยในการขันสกรูได้ง่ายขึ้น หรือจะเป็นงานเจาะไม้นะครับ ในกล่องก็จะแถมที่ชาร์จนะครับ เป็นแท่นชาร์จ ระบบมอเตอร์เป็นแบบไร้แปรงถ่านนะครับ มอเตอร์จะหมุนอยู่ด้านนอกนะครับ นี่ สังเกตดูนะครับ มันจะนิ่มมากนะครับ ให้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทนทาน Dong Cheng ครับ 208 นิวตันเมตร